ผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับริมฝั่งหนองหาร ทางทิศใต้ สมัยที่รอบๆหนองหารยังเป็นป่าทึบพอสมควร ให้ผมกับไอ้ชาฟังครับ ในหน้าน้ำหลากของปีหนึ่ง น้ำในหนองหารจะเจิ่งนองมองไปไกลสุดลูกหูลูกตา เหมือนว่าน้ำที่เรามองเห็น จะหาที่สิ้นสุดไม่ได้ ดูสงบนิ่ง เย็นยะเยือกน่าหวั่นเกรงครั่นคร้ามเป็นยิ่งนัก หมู่บ้านของท่านจะตั้งอยู่ทางทิศใต้ของหนองหารครับ ตำนานองค์พญานาคา ผีเจ้าน้ำ ผีพราย มีเล่ากันมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าของผู้เฒ่า ดังนั้นคนในหมู่บ้าน จึงมีความเชื่อเรื่องเหล่านี้ฝังจิตฝังใจ มีการไหว้พญานาค ผีเจ้าน้ำ เป็นประเพณีที่จะต้องทำกันทุกปี ไม่มีเว้น แม้แต่ผีเจ้าทุ่งเจ้าท่า ก็มีไม่ได้ขาดครับ ทำเพื่อเป็นแรงใจ ให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล ไม่แห้งไม่แล้ง พืชพันธุ์ธัญญาหาร อุดมสมบูรณ์ ข้าวน้ำก้ำปลามีตลอดปีไม่ได้ขาด และในหมู่บ้านนี้ ก็อุดมสมบูรณ์จริงดังว่า อยู่กันอย่างผาสุกเรื่อยมา เมื่อตะวันรอนๆอ่อนแสงลง ดวงอาทิตย์มองผ่านหนองหานไปเหมือนกับว่า กำลังจะตกลงในหนองหานทีละน้อย ดูสวยงามตา มีเสน่ห์อย่างน่าอัศจรรย์ สำหรับผู้ที่กำลังจ้องมองดูอยู่ครับ ขณะที่ตะวันรอนๆของทุกวัน หญิงสาวนางหนึ่ง หน้าตาสวยสดงดงาม ร่างกายอรชรอ่อนแอน ผิวขาวผ่องงามตา ผมดำยาวสลวย เธอชื่อ แตงอ่อน เธอจะถือกระชอนกับข้องใส่ปลา เดินไปที่ริมหนองหาน เพื่อช้อนปลา ช้อนกุ้งที่มีอยู่ตามริมฝั่ง นำไปประกอบอาหารในแต่ละวัน เลี้ยงยายที่แก่ชราของเธอ และเก็บผักริมหนองหาน ไปแลกข้าวแลกพริกกับเกลือ เพื่อนำมาประทังชีวิตของเธอและยายครับ เย็นวันหนึ่งขณะที่เธอมาถึงฝั่งหนองหาร เธอจ้องมองพระอาทิตย์ที่กำลังอัสดง ร้อนๆอยู่ริมฝั่งหนองหาร ด้วยความชื่นชมในความงามอันน่าอัศจรรย์อยู่นั้น ข้างหน้าของเธอที่เป็นริมฝั่งหนองหาน ก็มีน้ำกระเพื่อม เหมือนมีตัวอะไรดิ้นรนอยู่ใต้น้ำนั้น เธอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ด้วยน้ำที่ใสสะอาด จึงทำให้เธอมองเห็นร่างสีขาวๆคล้ายงู ตัวใหญ่ประมาณแขนของเธอ กำลังดิ้นรน เพราะติดตาข่ายที่ชาวบ้านนำมาดักปลา เมื่อเธอมองดีๆจึงรู้ว่าเป็นปลาไหล แต่ทำไมปลาไหลจึงเป็นสีขาว ปลาไหลเผือก เธออุทานออกมาเบาๆ ด้วยความสงสาร เธอมองซ้ายมองขวา เมื่อเห็นว่าไม่มีใคร เธอก็เดินลงไปริมฝั่งหนองหาน ค่อยๆปลดปลาไหลที่ติดตะข่ายนั้นออก แต่แปลก ตอนเธอช่วยปลดออกจากตาข่าย แทนที่มันจะดิ้นรน แต่มันกลับอยู่นิ่งๆ เหมือนว่าจะรอให้เธอช่วยมันออกจากตาข่ายได้อย่างง่ายๆยังไงอย่างนั้น ไม่นาน ปลาไหลตัวนั้นก็เป็นอิสระ เธอพูดกับมันเบาๆว่า ไปเถอะ เจ้าปลาไหลเผือก รีบไปก่อนที่จะมีคนมาเจอ โชคดีนะ เหมือนว่าปลาไหลตัวนั้นจะจ้องหน้าอันสวยงามของเธออยู่สักครู่ แล้วมันก็มุดน้ำหายไปทางน้ำลึกทันทีครับ เธอถอนหายใจยืนยิ้มอย่างมีความสุข แล้วก็ลงมือช้อนหาปลาเล็ก ปลาน้อย กุ้งหอยปู เพื่อนำไปเลี้ยงยายของเธอ ขณะที่เธอช้อนปลาอยู่นั้น เมื่อเธอยกกระชอนของเธอขึ้น ปรากฏว่ามีปลาช่อนตัวโตติดกระชอนของเธอขึ้นมา ตัวใหญ่มาก โล2 โลได้ เธอมองดูปลาช่อนตัวนั้น เอามือจับดูปรากฏว่า มันเป็นปลาช่อนที่ตายแล้ว เพิ่งตายไม่นาน เพราะถ้ามันมีชีวิตอยู่ ตัวใหญ่ขนาดนี้ เธอก็ต้องปล่อยมันไปอยู่ดี เพราะเธอไม่กล้าจะประหัตประหารมันอย่างแน่นอน เธอจับเอาปลาช่อนที่เพิ่งตายตัวนั้น เข้าไว้ในข้อง แล้วเดินขึ้นมาจากน้ำ มองไปที่หนองหานที่ดวงอาทิตย์กำลังจะพ้นพื้นน้ำลงไปแล้ว แล้วนึกขอบคุณใครก็แล้วแต่ ที่มอบปลาช่อนตายตัวนี้ ให้เธอนำไปเป็นอาหารเลี้ยงชีพครับ เย็นวันนั้นยายของเธอกินข้าวได้เยอะ เพราะได้กินแกงปลาช่อนใส่ผักน้ำ ที่แตงอ่อนเธอเก็บมามากมาย เอาไว้ไปแลกข้าวแลกเกลือ ในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ เพราะข้าวสารของเธอตอนนี้ นึ่งได้แค่เช้าวันนี้ก็หมดเกลี้ยงไม่เหลือ แต่ดีหน่อย เธอแบ่งเนื้อปลาช่อนใหญ่ตัวนี้เอาไว้กินครึ่งหนึ่ง และเอาไปแลกข้าวอีกครึ่งหนึ่ง พรุ่งนี้น่าจะได้ข้าวหลายถ้วยแน่ๆ เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ ตะวันรอนอ่อนแสงของอีกวัน แตงอ่อนก็ถือกระชอนไปหาปลาเหมือนเดิม เหมือนชีวิตของเธอมีแค่นี้ ขณะที่กำลังช้อนปลาอยู่ริมฝั่งหนองหาร พร้อมมองดวงอาทิตย์อัสดงอันสวยงามนั้นอยู่ด้วยความชื่นชม ในกระชอนของเธอก็มีปลาดุกตัวใหญ่ ไม่แพ้ปลาช่อนตัวเมื่อวาน ติดขึ้นมากับกระชอน พอดูก็ปรากฏว่า ปลาดุกตัวนั้นเพิ่งตายใหม่ๆ เธอมองซ้ายมองขวาด้วยความแปลกใจ แต่ก็ดีใจ ยายจะได้กินอาหารดีๆกับเขาบ้าง และเธอก็นึกขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอคิดว่ามีจริง และช่วยให้เธอได้ปลาตัวใหญ่ไปกิน2 วันแล้ว แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ใต้หญ้าจอกแหน ที่ลอยเต็มไปหมดเหนือน้ำ บริเวณริมฝั่งหนองหานนั้น มีสายตาคู่หนึ่ง จ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เธอมาถึงริมฝั่งหนองหานแล้วครับ เหตุการณ์เป็นแบบนี้เรื่อยมาเป็นเดือน2 เดือน ที่แตงอ่อนจะได้ปลาตัวใหญ่ วันละตัวทุกวัน บางวันก็เป็นปลานิลบ้าง ปลาช่อนบ้าง ปลาดุกปลาตะเพียน แม้แต่ปลาขาวตัวใหญ่ๆ เธอก็ได้บ่อยๆ ซึ่งปลาชนิดนี้จะหายากมาก ต้องลงไปหาในน้ำลึกๆจึงจะได้ เธอก็ได้บ่อยๆ จนทำให้ข้าวที่เธอไปแลกมีมากมายไม่ต้องเจียดกรอกหม้อเหมือนแต่ก่อน เงินทองก็พอมีเก็บมีใช้ เพราะบางคนมาซื้อเนื้อปลาที่เธอแบ่งไปขายในทุกเช้า ทำให้เธอมีความสุขอยู่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ จนอยู่มาวันหนึ่งได้เกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้นในหมู่บ้าน เช้าขึ้นมา อีแดงได้หายไปจากบ้าน มีรอยเลือดลากเป็นทางยาว จากบ้านไปทางหนองหาน พ่อกับแม่ของอีแดง มั่นใจว่าเป็นรอยเลือดของลูกสาวตัวเองแน่นอน เพราะประตูบ้านถูกเปิดออก รอยเลือดที่ถูกลากไป เริ่มจากที่นอนของอีแดง แปลกแค่ว่า พ่อกับแม่นอนหลับสนิท ตื่นขึ้นมาอีกทีอีแดงก็หายไปแล้ว เมื่อทุกคนตามไป ก็พบว่ารอยเลือดนั้น หายลงไปในหนองหาน ชาวบ้านช่วยกันลงไปงมหา ตามริมฝั่งหนองหานก็ไม่พบ พ่อแม่ของอีแดงร้องไห้แทบจะขาดใจ ด้วยสงสารลูกสาวจับจิตจับใจ และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็จะมีคนหายไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นหญิงสาวและชายหนุ่ม เป็นรอยเลือดลากไปทางหนองหาน หายลงไปในน้ำ แล้วก็หาศพไม่เจอแม้แต่คนเดียว สร้างความหวาดหวั่นพรั่นพรึงให้กับชาวบ้านเป็นอันมาก เพราะตอนเกิดเหตุ ชาวบ้านทุกคนไม่มีใครตื่นขึ้นมาเลย ทุกคนนอนหลับสนิท เหมือนโดนสะกดยังไงอย่างนั้นเลย จนในที่สุดชายหนุ่มหญิงสาวในหมู่บ้าน ก็เหลือรวมกันทั้งหมดไม่ถึง10 คน ทุกคนในหมู่บ้าน อยู่กันด้วยความหวาดกลัวและเศร้าสร้อย ที่ต้องสูญเสียลูกสาวลูกชาย อันเป็นที่รักของตัวเองไป แบบไม่มีวันได้กลับคืนมา และในคืนนี้ที่บ้านของแตงอ่อน ได้เกิดสิ่งที่ผิดปกติขึ้น หลังจากที่แตงอ่อนพายายกินข้าวเย็นเสร็จ ก็ง่วงนอนจนแทบจะทนไม่ไหวยายของเธอหลับไปแล้ว แต่แตงอ่อนพยายามฝืนเดินไปปิดประตูลงกลอน แล้วก็มาล้มตัวลงนอนหลับสนิทไป อย่างง่ายดายทันทีครับ ดึกสงัดหน้าบ้านของแตงอ่อนได้มีเงาดำทะมึน มีลักษณะคล้ายงูตัวใหญ่ยาว ส่วนหัวมีลักษณะคล้ายคน แต่ใบหน้าเหมือนเสือ ฟันยาวแหลมคม ตาสีเหลืองสะท้อนแสงไฟยิบยับ มีเกล็ดเหมือนงูขึ้นทั่วใบหน้าและลำตัว เลื้อยมุ่งหน้า เข้าไปที่บ้านของแตงอ่อนอย่างรวดเร็ว เมื่อมันเลื้อยมาถึงบ้านของแตงอ่อน มันก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อมีร่างสีขาว ขดตัวรอบบ้านของแตงอ่อนไว้ ชูหัวแผ่พังพาน ชูขึ้นสูงเป็นสิบสิบเมตร อ้าปากแดงฉาน จ้องมองไปที่ร่างดำทะมึนของมันตาเขม็งกร้าว เจ้าปีศาจตัวเป็นงูหัวเป็นคนตัวนั้น ผงะเอนตัวไปข้างหลัง ด้วยความตกใจ หมุนตัวจะเลื้อยหนีไป แต่ช้าไปแล้ว เมื่อกลางลำตัวของมัน ถูกขากรรไกรอันแข็งแกร่ง งับเข้ากลางลำตัว มันดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากดิ้นรนรอความตายเท่านั้น ด้วยลำตัวที่ใหญ่ปานต้นมะพร้าวของมัน เมื่อมันดิ้นรน เสียงจึงดังคลืนโครมไปทั่วราตรีกาลนั้น ทำให้ชาวบ้านตื่นขึ้นมา และพากันออกมาดู รวมทั้งแตงอ่อนและยายก็ตื่นขึ้นมาด้วย เพราะมนต์สะกดของมันได้เสื่อมคลายลง ตั้งแต่มันโดนกัดกลางลำตัว เจ็บปวดเจียนตายครับ ชาวบ้านหลายคนถือคบใต้ วิ่งมาทางเสียงที่ดังคลืนโครมนั้น ซึ่งก็ดังมาจากทางบ้านของแตงอ่อน เมื่อเข้ามาใกล้จวนเจียนถึงบ้านของแตงอ่อน ทุกคนก็ต้องหยุดชะงัก ขบใต้แทบหล่นจากมือกันทุกคน อุทานออกมาดังๆว่า พญานาค แตงอ่อนก็ออกมาเห็นเหตุการณ์พร้อมๆกับชาวบ้าน เธอทรุดลงนั่งตรงชานเรือนของตัวเอง หมดเรี่ยวแรง อุทานออกมาเบาๆเหมือนกันว่า พญานาค เพราะภาพที่พวกเขาเห็นคือ พญานาคสีขาวหงอนแดง ตัวใหญ่กว่าต้นตาล 2-3 ต้นรวมกันซะอีก ปากคาบงูตัวสีดำตัวใหญ่ แต่ขนาดของลำตัวเล็กกว่ามาก ส่วนหัวของงูตัวดำเป็นเหมือนหัวของมนุษย์ เห็นแต่เงาดำๆดิ้นทุรนทุรายอยู่ ไม่นาน พญานาคก็ฟาดงูตัวดำตัวนั้นลงพื้นดิน เสียงดังสนั่น และพ่นไฟลงไปที่ร่างของงูดำประหลาดตัวนั้นทันที ไฟมอดไหม้เผาผลาญร่างงูดำตัวนั้นอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็เหลือแต่ขี้เถ้า มีควันลอยกลุ่นๆขึ้นมา พญานาคสีขาวหงอนแดงตัวใหญ่ ก็เลื้อยไปทางหนองหานอย่างรวดเร็วครับ ชาวบ้านอยู่ในอาการหวาดกลัว สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่นาน จ้องมองตามพญานาคสีขาว ที่เลื้อยไปอย่างรวดเร็วนั้น เมื่อได้สติ ทุกคนก็วิ่งเข้าไปดูตรงซากของงูสีดำ ที่ถูกเผาไหม้กลายเป็นขี้เถ้า แล้วมองหน้ากันเพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ส่วนแตงอ่อน เมื่อได้สติก็เดินลงมารวมกับกลุ่มของชาวบ้าน ทุกคนลงความเห็นว่า ไอ้งูประหลาดสีดำนี่ น่าจะเป็นสาเหตุของการหายตัวไป ของคนในหมู่บ้านแน่ๆ และพญานาคสีขาว ได้มาช่วยไว้ ซึ่งคืนนี้มันน่าจะมาที่บ้านของแตงอ่อนอย่างแน่นอน ตั้งแต่นั้นมา เหตุการณ์คนหาย ที่เห็นแต่รอยเลือดก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย ชาวบ้านพากันเซ่นบวงสรวงพญานาคสีขาว เพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยเหลือชาวบ้าน จากเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน จนการเซ่นสรวงขอบคุณนี้ ชาวบ้านในหมู่บ้าน จะต้องทำกันในทุกปีไม่มีขาดเลยครับ แตงอ่อนก็ยังไปหาปูหาปลาอย่างเช่นที่เคยมา และเธอก็จะได้ปลาตัวใหญ่ ที่เพิ่งตายมาเป็นอาหาร และนำไปแลกข้าวแลกน้ำอยู่ทุกวันไม่เคยขาด เดือนต่อมา ยายของเธอก็เสียชีวิตเพราะโรคชรา สร้างความเสียใจให้กับแตงอ่อนเป็นอันมาก หลังจากจัดการงานศพของยายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันต่อมาเธอก็ไปที่ริมหนองหาน เพื่อดูตะวันร้อนๆที่กำลังจะตกลงไปในหนองน้ำใหญ่นี้ วันนี้เธอไม่ได้ไปหาปูหาปลาเหมือนเช่นทุกวัน แต่ด้วยความคิดถึงยาย เธอจึงไปเพื่อดูความงามของดวงอาทิตย์ ที่กำลังจะตกลงน้ำ เพื่อให้จิตใจผ่อนคลายลงบ้าง ขณะที่กำลังมองดูความสวยงามของธรรมชาติ ริมฝั่งหนองหานตอนเย็นย่ำอยู่นั้น น้ำที่อยู่ข้างหน้าของเธอไม่ไกลออกไปนัก ก็เกิดเป็นคลื่นน้ำขนาดใหญ่ หมุนวนอย่างแรง พืชน้ำกระเพื่อม เกิดเป็นคลื่นน้ำกระทบฝั่งอย่างแรง มองดูน่ากลัวยิ่งนัก เธอเผลอเดินถอยหลังออกไปหลายก้าว ไม่นานตรงน้ำวนนั้น ก็ปรากฏหงอนสีแดงโผล่พ้นน้ำขึ้นมา สะท้อนกับแสงอาทิตย์ยามอัสดง ดูวาววับระยิบตา ไม่นานสิ่งที่โผล่พ้นน้ำมา ก็ทำให้เธอแทบช็อก เพราะเป็นหัวงูขนาดใหญ่มีหงอนสีแดง อ้าปากแลบลิ้น บดบังแสงอาทิตย์ ยามอัสดงที่อยู่ตรงหน้าของเธอ เธอจ้องมองด้วยความหวาดกลัว เธอรู้ว่านั่นคือพญานาคแน่นอน พญานาคตัวสีขาว ตัวที่เคยมาช่วยเธอและคนในหมู่บ้าน ตนนั้นอย่างแน่นอน พญานาคตัวสีขาวค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เธอ ทีละน้อย ทีละน้อย เมื่อใกล้จะถึงฝั่ง ก็ค่อยๆกลายร่างเป็นมานพหนุ่ม ในชุดอาภรณ์สีขาวสวยงาม ระยิบระยับไปด้วยเครื่องประดับ ที่สะท้อนแสงแดดยามอัสดง หน้าตางดงามปานเทพเทวา ร่างกายสูงใหญ่กำยำ เดินเข้ามาหาเธอ ช้าช้าแตงอ่อนทำอะไรไม่ถูก ใจหนึ่งอยากวิ่งหนี อีกใจอยากมองดูให้เต็มตา ว้าวุ่นไปหมด ก่อนที่สติของเธอจะกระเจิดกระเจิงไปมากกว่านี้ บุรุษหนุ่มรูปงามในชุดสีขาวก็กล่าวขึ้นว่า อย่ากลัวไปเลย ข้าไม่ทำร้ายนางหรอก นางคือผู้มีบุญคุณ ตอนเราเป็นปลาไหลเผือก นางได้ช่วยชีวิตเราไว้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะตอบแทนบุญคุณ พูดจบบุรุษหนุ่ม ก็ยิ้มให้แตงอ่อนอย่างเป็นมิตร เอื้อมมือมาจับที่มือของเธอ แล้วก็พาเดินลงไปในพื้นน้ำ ที่สะท้อนแสงตะวันรอน ตอนเย็นย่ำหายลับไป ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครได้พบเจอกับแตงอ่อนอีก ชาวบ้านลือกันไปต่างๆนานา บางก็บอกว่าแตงอ่อนอาจจะตายแล้ว บางก็ว่าแตงอ่อนหนีตามผู้ชายไป ชาวบ้านหารู้ความจริงไม่ว่า ตอนนี้แตงอ่อนได้ไปอยู่ในดินแดนที่มีความสุข กับคนที่รักเธอ เกินกว่าจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ครับ เมื่อผู้เฒ่าเล่าจบ ไอชาก็ถามขึ้นว่า แล้วผู้เฒ่ารู้ได้อย่างไรว่าแตงอ่อนไปกับพญานาค ผู้เฒ่ามองหน้าไอชา หัวเราะเบาๆ แล้วก็พูดขึ้นว่า ตอนนั้นข้ากำลังปักเบ็ดอยู่หลังซุ้มไม้ ใกล้ๆแถวนั้น ข้าเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะสิ ผมกับไอชามองหน้ากัน และคิดอิจฉาผู้เฒ่าในใจ ที่มีบุญวาสนา ได้เจอกับพญานาคตัวเป็นๆ ที่ไม่ใช่เห็นตามโบสถ์หรือรูปภาพที่ติดอยู่แค่ในศาลาของวัดเท่านั้นครับ